สนับสนุนโดย Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ยังอยู่กับผมนะครับแอดมินก้อนเมฆเนื่องจากสาเหตุเดิมครับพี่เกมยังป่วยอยู่นั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอเข้าสี่ประเด็นสำคัญครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเริ่มที่ประเด็นแรกครับไม่สวยงามแต่สามแต้มเกมนี้กับเบรนท์ฟอร์ดครับเป็นเกมที่มีความสำคัญมากอีกหนึ่งเกมครับพอนับได้ว่าเป็นเกมที่ยากที่สุดเกมหนึ่งในตารางการแข่งขันที่เหลือของลิเวอร์พูลเพราะเมื่อเราครับไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในปีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราโดนเบรนท์ฟอร์ดเล่นงานแบบยำเละเทะครับสู้ไม่ได้แพ้ยับเยินเลยเพราะฉะนั้นครับแผนการเล่นของโทมัสแฟรงค์ในเกมนี้เนี่ยจึงดูเป็นอะไรที่อันตรายมากสำหรับลิเวอร์พูลครับคล็อปป์ครับจัดการเปลี่ยนแปลงสิบเอ็ดตัวจริงได้อย่างน่าสนใจมากๆในเกมนี้ครับเมื่อเขาจัดการส่งเอาสี่ตัวรุกยอดกุมารครับที่มีอยู่เนี่ยลงพร้อมกันถึงสี่คนทั้งโชต้านูนเยสซาร่าและกักโปซึ่งมันทำให้เกิดความสงสัยว่าแผนการยืนเนี่ยจะมาในรูปแบบไหน สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือเปล่า กักโปลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์หมายเลขสิบ หรือว่าจะเป็น สี่ สี่ สอง ที่เป็นแบบกองหน้าคู่สองตัวอะไรประมาณนี้ครับแต่พอเกมเริ่มครับทุกอย่างกลับมาในรูปแบบปกติครับเป็น สี่ สาม สาม ที่เราคุ้นเคยเทรนต์ยังขยับเข้ามาในรูปแบบ invert fullback เหมือนเดิมครับเพียงแค่ครับตำแหน่งการยืนของโคดี้กักโปที่ถูกขยับลงไปจากตัวรุกครับไปเป็นบทบาทมิดฟิลด์ที่ใกล้เคียงกับตำแหน่ง box to box มากกว่าที่จะเป็นมิดฟิลด์เบอร์สิบนั่นเองครับและลิเวอร์พูลครับก็มาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่สิบสามครับเมื่อฟาบินโญ่ครับได้บอลจากซาร่าก่อนเปิดให้ฟานไดโขกชงเข้ามาตรงกลางครับให้ซาร่าที่วิ่งตัดเข้ามาเนี่ยชาร์จเจาะเข้าประตูไปเป็นประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับและหลังจากนั้นครับพอได้ประตูแล้วสิ่งที่ลิเวอร์พูลในช่วงหลังทำก็คือผ่อนเกมลงไปเรื่อยๆกันซะอย่างนั้นนะทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลนะครับมีจังหวะที่น่าเสียดายมากๆครับในการได้ประตูทิ้งห่างไปเป็น สองศูนย์ อยู่สองจังหวะเน้นๆเลยครับจังหวะแรกครับการออกบอลของเทรนท์ที่เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆครับให้นูนเยสเนี่ยวิ่งทะลุลายไปอย่างเยี่ยมยอดแล้วทำดีหมดแล้วครับหลุดกับดักล้ำหน้าไปได้แน่นอนแต่ว่าจังหวะจับบอลครับนูนเยสครับจับไม่อยู่จนพลาดโอกาสนี้ไปคือตอนนี้เนี่ยผมว่านูนเยสเหมือนจะกดดันตัวเองมากเกินไปครับจริงๆเนี่ยยิงไม่ได้มาห้าเกมติดแล้วแล้วดูเหมือนว่ากำลังกดดันตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเลยครับสำหรับนูนเยสส่วนอีกจังหวะครับคือการชาร์จจ่อๆของกักโปครับที่ทำได้ไม่ดีเลยครับเหลือแค่บอลกับประตูครับแต่บอลมาโดนขาทำให้ไม่มีแรงพอที่จะข้ามเส้นไปและเมื่อประตูที่สองครับไม่มาเวลาที่เหลือก็ต้องบอกเลยว่าเยี่ยวเหนียวครับตามสไตล์ลิเวอร์พูลครับเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดเกมรุกเข้าใส่เราเยอะมากครับและทำได้ดีในหลายครั้งด้วยแต่เมื่อสุดท้ายครับเกมก็จบลงด้วยชัยชนะ หนึ่งศูนย์ ของลิเวอร์พูลครับแม้ในเกมจะไม่ใช่ชัยชนะที่ดีมากนะครับแต่การได้สามแต้มมาหกเกมติดเนี่ยก็ดูเป็นอะไรที่น่าพอใจมากครับสำหรับลิเวอร์พูลกับโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือในปีนี้ครับประเด็นที่สองครับนักเตะใหม่ปรับตัวไม่ได้ทุกคนครับจากเกมนี้น่าจะแสดงให้เห็นได้หลายๆอย่างนะครับว่านักเตะหน้าใหม่สองคนของลิเวอร์พูลอย่างโคดี้กักโปและดาร์วินนูนเยสเนี่ยทั้งสองคนครับมีคนหนึ่งที่ปรับตัวได้ดีและได้รับความไว้วางใจมากขึ้นจากเจอร์เก้นคล็อปครับและมีอีกหนึ่งคนที่ดูจะขาดความมั่นใจในตัวเองมากไปซึ่งมาพร้อมกับการตั้งคำถามของแฟนบอลด้วยว่าเขาดีจริงๆหรือเปล่าโคดี้กักโปครับในเกมนี้แม้จะไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าครับแต่ว่าบทบาทของเขาในตำแหน่งแดนกลางก็นับว่าน่าสนใจ เมื่อเจ้าตัวครับถอยลงมายืนในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์แปดแบบเดียวกับที่เฮนโดทำแทนที่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลขสิบนั่นเองถึงแม้ว่าจะมีงงๆอยู่บ้างครับแล้วก็พลาดโอกาสสำคัญในการยิงประตูไปแต่ว่าสิ่งอื่นๆที่เขาทำในเกมนี้เนี่ยนับได้ว่าอยู่ในระดับที่โอเคครับกับตำแหน่งมิดฟิลด์จำเป็นเมื่อเฮนโดสภาพร่างกายไม่พร้อมครับโดยสถิติของกักโปในเกมนี้ครับจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงหนึ่งครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จสองครั้งคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท็กเกิลชนะสองครั้งคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บบอลสองครั้งชนะการดวลบนพื้นห้าจากสิบครั้งและเรียกฟาวล์ได้หนึ่งครั้งครับสิ่งที่กักโปทำได้ดีมากๆในเกมนี้ครับชัดเจนเลยอย่างหนึ่งก็คือจังหวะการเปลี่ยนสปีดบอลครับและการกระชากลากเลื้อยมันแสดงให้เห็นครับว่าคล็อปเนี่ยไว้ใจเจ้าตัวขนาดไหนถึงได้เล่นหลายตำแหน่งขนาดนี้ครับอีกคนครับดาร์วินนูนเยสครับยิงประตูไม่ได้เนี่ยถ้านับรวมเกมนี้กับเบรนท์ฟอร์ดก็ห้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับแถมฟอร์มการเล่นก็ยังดูติดๆขัดๆครับผมเชื่อว่านะฮะว่านูนเยสไม่ใช่ไม่มีดีครับแต่มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่เกาะกินเขาอยู่และสิ่งนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นความกดดันที่เขากำลังได้รับและเขาก็กำลังทำให้มันเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับกองหน้าครับเมื่อยิงไม่ได้นานๆเนี่ยมันก็รู้สึกไม่ดีกันทั้งนั้นนะฮะเมื่อคุณเป็นศูนย์หน้าสิ่งที่คุณอยากทำมันก็ต้องเป็นการยิงประตูครับและถ้าหากคุณยิงไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยคุณก็ควรจะมีส่วนร่วมกับการทำประตูให้ได้แต่ตอนนี้ครับนูนเยสทำมันไม่ได้มานานแล้วทั้งสองอย่างเลยครับคล็อปและหลายๆคนครับเคยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะนูนเยสกดดันตัวเองมากเกินไปครับและยังมีอุปสรรคมากมายครับสำหรับเขาทั้งกำแพงภาษาครับและกำแพงทางด้านภาษานะครับก็ทำให้พาเสียไปหมดเลยครับทั้งความเข้าใจในเกมและการสื่อสารภายในเกมแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามครับยังไงเราก็เอาใจช่วยนูนเยสต่อไปครับขอให้ฟอร์มดีขึ้นได้ในเร็วๆนี้ครับเพราะคล็อปนะครับและทีมงานเนี่ยหลายคนยืนยันมาตลอดว่านูนเยสเนี่ยแหละครับคือโปรเจกต์ระยะยาวของเขาและสโมสรลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นซีซั่นหน้ารอดูครับว่านูนเยสจะปังตามสถิติที่บอกมาหรือเปล่าว่าซีซั่นที่สองเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีสุดๆเสมอประเด็นที่สามครับคิงโมจอมทำลายสถิติหลายคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันครับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยคือนักเตะที่มีความสุขกับการทำลายสถิติเขาเนี่ยครับชื่นชอบที่จะเล่าความสุดยอดของตัวเองให้คนอื่นๆฟังครับนอกจากเขาจะเล่าผ่านการพูดการจานะครับโมซาลาห์ครับยังเล่ามันออกมาผ่านการกระทำของเขาด้วยและหลังผ่านเกมชนะเบรนท์ฟอร์ดครับบังโมคงยิ้มไม่หุบเลยครับก่อนประกาศเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังว่ากูนี่แหละยิงเท่าเจอหลาดแล้วนะเว้ยหนึ่งประตูของซาลาห์ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดครับเปลี่ยนเป็นสถิติมากมายให้กับเขาในตอนนี้ครับยิงสามสิบประตูสามฤดูกาลติดต่อกันและจากหกฤดูกาลครับในสีเสื้อของหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยเขายิงถึงสามสิบลูกได้สี่ซีซั่นครับโดยเป็นการยิงรวมทุกรายการนะครับซีซั่นแรกครับ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ซาร่ายิงได้สี่สิบสี่ประตูซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับยิงได้สามสิบเอ็ดประตูครับซีซั่นต่อมาครับ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ซาร่ายิงได้สามสิบเอ็ดประตูครับและปัจจุบันครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซาร่ายิงไปแล้วสามสิบประตูและมันยังไม่จบครับกับสถิตินี้นอกจากนี้ครับยังมีสถิติยิงประตูที่แอนฟิลด์ครับเก้าเกมติดต่อกันเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเราหลังจากเกมที่แล้วครับทำได้แปดนัดเท่ากับโซเรสนะครับนอกจากนั้นครับยังมีสถิติครับยิงประตูที่แอนฟิลด์ครบหนึ่งร้อยลูกในพรีเมียร์ลีกยังครับยังยังไม่พอครับสถิติของซาร่าอีกอย่างหนึ่งครับยิง หนึ่ง ร้อยแปดสิบหก ประตูให้กับลิเวอร์พูลเทียบเท่ากับสตีเวนเจอร์ราร์ดครับและก้าวขึ้นมายืนในลำดับ ห้า ของทำเนียบผู้ทำประตูของสโมสรและนับถอยหลังสู่ สองร้อย ประตูมากขึ้นเรื่อยๆครับไม่ได้บอกนะครับว่าบังโมเนี่ยเก่งกว่าหรือยิ่งใหญ่กว่าเฮียเจิดครับเพราะตำแหน่งมันก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ชื่นชอบการทำลายสถิติเชื่อนะครับว่าบังโมเนี่ยคงภูมิใจไม่น้อยกับผลงานของตัวเองและเขาเนี่ยคงภูมิใจไม่น้อยครับที่ครั้งหนึ่งเขาได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลครับและยิงประตูเทียบเท่าหนึ่งในชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแอนฟิลด์และเราแฟนบอลลิเวอร์พูลเองนะครับก็ควรจะภูมิใจต่อทุกสถิติที่โมซาลาห์ทำได้เหมือนกันครับคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะตั้งคำถามต่างๆนานาว่าเขาไม่ควรได้รับในสิ่งที่เขาควรจะได้รับอย่างเช่นค่าเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้แต่มาตรฐานของซาลาห์ที่ผ่านมาครับมันบ่งบอกบางอย่างกับเราแล้วครับว่าทุกสิ่งที่เขาได้รับอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเหมาะสมแล้วจริงๆครับประเด็นสุดท้ายครับอลิซอนพ่อหมีหนึ่งร้อย clean sheet เขาคือนักเตะที่เล่นได้คงเส้นคงวาที่สุดในซีซั่นนี้ถ้าเขามาตรฐาน drop ลงไปเราคงแย่มากกว่านี้แน่นอนเขาคือคนที่ happy ที่สุดในยามที่เราสามารถเก็บ clean sheet ได้นั่นคือประโยคครับที่เจอร์เกนคล็อปเนี่ยได้กล่าวถึงอลิซอนเบเกอร์หนึ่งในตัวแบกของทีมเราในฤดูกาลนี้ครับอลิซอนครับเซฟช่วยทีมเยอะมากจริงๆในปีนี้แต่การเก็บ clean sheet แต่ละครั้งเนี่ยมันช่างยากเหลือเกินครับแต่อย่างน้อยอลิซอนก็ทำได้สองนัดติดต่อแล้วถ้าเกมที่แล้วครับพ่อหมีเป็น man of the match จากจังหวะเซฟสวยๆช่วยทีมเก็บสามแต้มได้มาเกมนี้แม้จะไม่ได้มีจังหวะเซฟอะไรมากมายครับแต่การออกมาตัดบอลและการเล่นบอลด้วยเท้าของพ่อหมีในวันนี้เนี่ยก็ทำได้ดีและช่วยทีมรอดพ้นจากความกดดันได้หลายๆครั้งเหมือนกันพ่อหมีอลิซอนครับคืออีกคนที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่าแม้คุณไม่ใช่กองหน้าที่ยิงประตูอย่างถล่มทลายครับไม่ใช่กองกลางที่มีลูกยิงไกลปาฏิหาริย์หรือเป็นจอมแอสซิสต์ที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมแต่แล้วยังไงฮะคุณก็แบกทีมได้ด้วยผลงานของตัวเองแบกทีมได้ด้วยหน้าที่ของตัวเองอลิซอนคือผู้รักษาประตูครับที่แบกทีมครับแบกทีมจากตำแหน่งที่คนไม่ค่อยมองเห็นค่ามากที่สุดในโลกฟุตบอลอย่างตำแหน่งผู้รักษาประตูครับผมเนี่ยนึกภาพไม่ออกนะครับว่าซีซั่นนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีพ่อหมีเนี่ยเราจะไปจบที่ตรงไหนของตารางในตอนนี้บางทีเราอาจจะไม่ได้มีลุ้นเล็กๆในการแย่ง top four แล้วก็ได้ครับทุกการเซฟของพ่อหมีทุก clean sheet ของพ่อหมีในซีซั่นนี้เนี่ยมีผลต่อเรามากจริงๆที่สำคัญครับ clean sheet ที่เขาทำได้ในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดในเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมันส่งผลให้อลิซอนครับเก็บ clean sheet ได้แล้วหนึ่งร้อยครั้งในสีเสื้อลิเวอร์พูลแล้วจากการลงเล่นเพียงแค่สองร้อยยี่สิบเก้านัดเท่านั้นครับมาแสดงเห็นแล้วครับว่าอลิซอนเนี่ยเก่งขนาดไหนผมไม่รู้ครับว่าหลังจากนี้หมดยุคอลิซอนไปแล้วเนี่ยเราจะมีโกลดีๆแบบนี้อีกครั้งเมื่อไหร่ครับแต่ตอนนี้ครับเรามีเขาอยู่และเราครับแฟนบอลลิเวอร์พูลผมเชื่อเลยว่านะพวกเราอุ่นใจจริงๆครับที่ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของอลิซอนเบเกอร์ครับและนี่คือทั้งหมดสี่ประเด็นที่น่าสนใจในเกมที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเฉือนเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ชนะ หก เกมติดทำแต้มไล่จี้ตำแหน่ง top four ขึ้นไปอีกถ้ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าเพื่อนๆคิดว่าใครคือ Man of the Match ในเกมนี้ก็สามารถพิมพ์บอกกันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ผมแอดมินก้อนเมฆถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เกมเองและทีมงานทุกคนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ